โยกย้ายผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงมหาดไทยเมื่อวานนี้ สี่สิบห้า ตำแหน่ง
ต้องบอกเลยว่าเป็นที่จับตามองอยู่แล้วนะคะว่ามีการผลัดเปลี่ยนจะเรียกว่าผลัดเปลี่ยนก็ได้นะคะจากรัฐบาลเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยแล้วก็หลากหลายกระทรวงจริงๆกระทรวงแรกที่นำร่องไปก่อนแล้วคือกระทรวงการคลัง
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดตำแหน่งสำคัญสำคัญซึ่งเราก็ได้ยินได้ฟังกันมาแล้วว่าการปรับแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยไม่ได้เป็นการเอาคืน
อืม
ไม่ได้เป็นการล้างบางใดๆแต่เป็นการคืนความชอบธรรมในส่วนของกระทรวงการคลังเห็นไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
หลายคนก็จับจ้องจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเขามีการตั้งประเด็นกันตั้งแต่ก่อนที่พรรคภูมิใจไทยจะมาเป็นรัฐบาล
อืม
อย่างเต็มตัว
ค่ะ
หรือเข้ามาบริหารงานอย่างเต็มที่เขามีการบอกแล้วว่าเดี๋ยวให้จับตาดูนะกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นกระทรวงสำคัญเพราะว่าตอนพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขามีการย้ายไปถึงสามล็อต
ค่ะ
จะเรียกว่าย้ายร้างบางหรือเปล่าไม่รู้แต่เขามีการย้ายขยับตำแหน่งสำคัญต่างๆเนี่ยไปรวมสามล็อตด้วยกันก็ย้ายไปเขาเรียกว่าล็อตใหญ่พอสมควรทีเดียวเขาเลยบอกจับตา
อืม
แล้วก็รอบนี้นะคะท่านนายกอนุทินมาเป็นมทหนึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเดี๋ยวต้องมีการย้ายคืนกลับแน่นอน
ค่ะ
นะคะปรากฏว่าที่ประชุมครม.เมื่อวาน
ค่ะ
ตามคาดจริงๆมีการแต่งตั้งโยกย้ายรวมทั้งสิ้นสี่สิบห้าตำแหน่งแต่ว่าอันนี้ล็อตแรกนะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวอาจจะมีล็อตต่อไปต้องจับตา
ยังมีอีกใช่ไหมคะ แล้ว
แต่ตำแหน่งสำคัญสำคัญนะคะที่เขาบอกว่าเป็นการคืนความชอบธรรมก็ต้องมาดูกันเลยนะคะเป็นตำแหน่งที่ถูกจับจ้องมากที่สุดนะคะตำแหน่งแรกเลยนะคะอธิบดีกรมการปกครองนะคะคุณนฤชาโคสาศิวิไลที่รัฐบาลที่แล้วนะคะย้ายไปสมัยพี่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยแหละย้ายไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยรอบนี้คืนตำแหน่งให้แล้วกลับมานั่งอธิบดีกรมการปกครองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตามด้วยคุณสยามสิริมงคลนะคะ จากผู้ว่า
โดนโยกไปเป็นผู้ว่าสมุทรปราการ
ราช สมุทรปราการนะคะ ก็มาเป็นอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนค่ะ
ใช่ค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าคุณสยามเนี่ยสายสัมพันธ์แนบแน่นกับพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
อย่างชัดเจนแล้วก็ตอนนั้นที่ขึ้นมาเป็นผู้ว่านะคะคือฮามากเลยเพราะว่าเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดที่อายุน้อยที่สุดตอนนั้นอายุแค่สี่สิบสี่ปีเท่านั้นเองนะคะก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าสายสัมพันธ์ภูมิใจไทย
อืม
connection นั่นแหละ
ค่ะ
คนนี้ต้องพูดเลยนะคะเขาเรียกกันว่าพี่โทพี่โทนะคะ
อืม ค่ะ
พรพจน์เพ็ญพาสนะคะรอบที่แล้วหลายคนจำกันได้ที่ดินเขากระโดง
อืม
ตอนที่คุณภูมิธรรมมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็พยายามที่จะให้ยังไม่ได้โยกย้ายนะ
ค่ะ
ยังไม่ได้โยกย้ายคุณพรเพชรเนี่ยตอนนั้นยังเป็นอธิบดีกรมที่ดินก็พยายามจะให้ดำเนินการจัดการเรื่องที่ดินเขากระโดงปรากฏว่าคุณพรเพชรโดนกดดันเยอะย้ายตัวเองซะเลยขอย้ายตัวเองออกจากกรมที่ดินก็เลยมานั่งรองปลัดกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
นะคะ
คำถามก็คือว่าพอกลับมานั่งอธิบดีกรมที่ดินนี้แล้ว การพิจารณาคดีเขากระโดนจากนี้ไปจะเป็นยังไง
ก็คงจะชัดเจนตั้งแต่ตอนแรกที่คุณอนุทินกลับมาเป็นมทหนึ่งแหละจริงๆเขามีการตั้งแท่นกันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเรื่องของที่ดินเขากระโดงนะคะว่าจะดำเนินการอย่างไรก็ต้องจับตามองกันต่อไปนะคะในส่วนของการรถไฟดำเนินการไปแล้วนะคะในการที่จะฟ้องใดๆไปนะคะในส่วนของกรมที่ดินที่อยู่ในสังกัดกระทรวงมหาดไทยก็คงจะเดินตามรอยเดิมอ่ะก่อนหน้านี้ก็ยืนยันว่าไม่ดำเนินการไม่เพิกถอน
ค่ะ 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 ค่ะ
ใดๆนะคะก็ต้องไปสู้รบกันแต่ตอนนี้นะคะอธิบดีกรมที่ดินกลับมาแล้วค่ะอธิบดีพรพจน์ค่ะอืม
ค่ะ คุณธีรพัฒน์คัชมาศคัชมาศนะคะผู้ว่าอุทัยเนี่ยมาเป็นอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ
อันนี้ก็คือตำแหน่งให้ถ้าพูดตรงๆนะคะกลับสู่อธิบดีกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยและอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะคุณธีรุตสุภวิบูลย์ผลนะคะรอบที่แล้วนะคะโดนโยกไปเป็นผู้ว่าสุราษฎร์นะคะรอบนี้ได้กลับมาที่อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นสังกัดกระทรวงมหาดไทยต้องบอกเลยเนี่ยคุณธีรุตเนี่ยชัดเจนมาก
ค่ะ
คนที่ผลักดันสนับสนุนให้กลับมาสู่ตำแหน่งตรงนี้เขาบอกว่าสายสัมพันธ์กับรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ค่ะ
ใช่ไหมคะรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะก็เป็นการคืนความชอบธรรมนะคะนอกจากนี้ไปดูกันนะคะว่าส่วนคนที่ขึ้นหม้อในรัฐบาลที่แล้วสมัยคุณภูมิธรรมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ไม่ได้ขี้เหร่นะมาดูแต่ละคนว่าเป็นไงกันบ้างค่ะ
ค่ะคุณขจรเกียรติรักพานิชมณีนะคะจากอธิบดีกรมที่ดินมาเป็นผู้ว่าขอนแก่นค่ะอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเป็นพื้นที่ของเพื่อไทยด้วยนะคะขอนแก่น
อืม ใช่แล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็ไม่ได้ขี้เหร่เกินไปนะคะเป็นจังหวัดใหญ่นะคะแต่ว่าถ้าเทียบกับตำแหน่งอธิบดีกรมที่ดินนะก็แหมมันก็ต่างกันต่างชั้นกันพอสมควรทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณชูชีพพงษ์ชัยนะคะรองปลัดกระทรวงนะคะก็มาเป็นผู้ว่าเชียงรายค่ะอืม
ค่ะ คุณรัฐพงษ์นราดิศรนะคะผู้ว่าเชียงรายมาเป็นผู้ว่าเชียงใหม่
สองตำแหน่งนี้ใช่ไหมที่เราได้ยินท่านร้อยเอกธรรมนัส
อ่า ค่ะ
พูดถึงว่าคนที่จะมาอยู่เป็นผู้ว่าในโซนภาคเหนือซึ่งทางรองนายก
ค่ะ
ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยดูแลเนี่ยเขาบอกเลยเนี่ยต้องได้รับความเห็นชอบทำงานเข้าขาได้กับร้อยเอกธรรมนัสด้วยเพราะฉะนั้นสองชื่อนี้โดนใจหรือเปล่านะ มาที่คุณเชษฐาโมกศิกรัตน์นะคะตอนรอบที่แล้วได้ย้ายไปเป็นอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะรอบนี้ก็นะคะกลับมาเป็นผู้ว่านนทบุรีค่ะ
ค่ะ
ตำแหน่งกรมป้องกันก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญเหมือนกันนะอืม
ค่ะตามด้วยคุณนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรนะคะอธิบดีกรมการปกครองค่ะมาเป็นผู้ว่าภูเก็ตนะคะทั้งนนทบุรีและภูเก็ตเนี่ยเป็นพื้นที่ของก้าวไกล ในการเลือกตั้งปีหกหก
เขาเขาเรียกว่าชนะมาถล่มทลายนะคะแต่ต้องบอกเลยคุณนิรัตน์เนี่ยถูกจับตามองมากที่สุดนะคะคุณนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรอธิบดีกรมการปกครองก็ต้องบอกแล้วกรมการปกครองก็ถือว่าเป็นกรมเกรด
ค่ะ
เอ อยู่แล้วนะคะรอบที่แล้วทุกคนก็บอกจับจ้องเลยคุณนิรัตน์เนี่ยต้องบอกเลยสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นมากกับ พรรคภูมิใจไทยนะคะกับบ้านสีน้ำเงินก็แล้วแต่จะเรียกนะคะก็ต้องบอกว่าแนบแน่นมากนะคะ รอบนี้ นะคะก็มาเป็นผู้ว่าภูเก็ตก็ไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่
ค่ะ
อืม
ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาโอ้ล้างบางกันหรือเปล่านะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลบอกว่า เป็นการคืนความชอบธรรม
เดี๋ยวแก้ไขนิดนึงคุณนิรัตน์นี่น่าจะสนิทกับพี่อ้วนภูมิธรรมรอบที่แล้วได้เป็นอธิบดีกรมการปกครองเป็นสิงห์ดำด้วยกัน
ค่ะ อ่า
หรือเปล่านะคะเป็นรุ่นน้องพี่อ้วนภูมิธรรมนะคะแต่ว่าได้ย้ายเป็นผู้ว่าภูเก็ตก็ต้องบอกเลยว่าไม่ได้ขี้เหร่เท่าไหร่นะคะเขาบอกจริงๆแล้วเนี่ยรอบนี้การโยกย้ายต่างๆเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเป็นการย้ายล้างบาง
ค่ะ ค่ะ
แต่ในบางตำแหน่งเขาก็มีการจัดวางให้เหมาะสม
อืม
ไม่ได้แบบย้ายล้างบางแบบเก็บเข้ากุซะขนาดนั้นทีเดียวบางตำแหน่งก็ยังเรียกได้ว่าให้พื้นที่เขาบอกว่าเป็นการลดกระแสลดแรงกระเพื่อมแรงกดดันทางการเมืองเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีกันนะคะพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
คนต้องจ้องถามแน่นอนเชิญค่ะ
ค่ะ
ตำแหน่งในกระทรวงมหาดไทยอะค่ะท่านนายกว่าแบบเอ๊ะเป็นเกมเอาคืนกันหรือเปล่าระหว่าง
ไม่มีไม่มี
น้ำเงินแดงเนี่ยค่ะ
ไม่มีครับ
อ่ามันมีการตั้งข้อสังเกตนะคะท่านนายกว่าเขาเคยย้ายออกไปเราก็ดำเนินการย้ายเหมือนกันคล้ายๆกับล้างบางสีแดง
อืม อ๋อครับ
แปลว่านายกยืนยันว่าการย้ายครั้งนี้เป็นคืนความเป็นธรรมใช่ไหม
การย้าย การคืนความเป็นธรรมเหรอครับท่าน
ครับครับใช่ ท่านปลัดเป็นคนย้าย ผมบรรจุเข้าเข้า นะครับตามคำ ตามคำเขาเรียกอะไรคำสั่งที่ท่านปลัดทำเสนอขึ้นมา
แล้วก่อนทำคำสั่งมาปลัดได้ปรึกษาอะไรไหมครับ
ไม่ได้ปรึกษา
และนายกเห็นรายชื่อแล้วก็คือค่อนข้างที่จะเหมาะสมทั้งหมด
ก็ดูตาม ข้อกฎหมาย ผมผมย้ายปลัดได้คนเดียว
ก็แสดงว่าก่อนหน้านี้ครับ
ผมตั้งปลัดได้พูดผิดเดี๋ยวพูดผิดผมตั้งปลัดได้คนเดียว
อย่างนี้แสดงว่าตอนที่พรรคเพื่อไทยเซ็นก็คือท่านปลัดเป็นคน เสนอเห็น
ไม่รู้ต้องไปถาม พรรคเพื่อไทย
ค่ะ
อืมก็ต้องบอกเลยว่าตามขั้นตอนกระบวนการก็ถูกต้องนะ
ฟัง ค่ะ
ตำแหน่งปลัดรัฐมนตรีตั้งนะคะแต่ตำแหน่งอธิบดีผู้ตรวจรองปลัดต่างๆนะคะก็เป็นอำนาจหน้าที่ของปลัดในการชงเรื่องเข้ามาแต่หลายคนบอกเรื่องนี้บางทีก็ไม่ต้องพูดมันก็รู้บางทีว่าตำแหน่งจะโยกย้ายปลัดจะโยกย้ายแต่ถามว่าก่อนที่ปลัดจะเซ็นโยกย้ายปลัดต้องถามใคร
ค่ะ โอ้
ใช่ไหมปลัดต้องคุยกับใครก่อนหรือเปล่า
ท่านนายกบอกว่าไม่ได้ปรึกษาเลย
เอออันนี้ก็เป็นธรรมดาอันนี้แล้วแต่จะคิดกันเองนะคะแต่ถ้าพูดถึงคุณนิรัตน์เนี่ยเขาเรียกกันว่าผู้ว่าเซมเบ้
<chuckles> เป็นไปได้ไหม ค่ะ ค่ะ
คนดังคนสนิทใกล้ชิดกับพี่อ้วนภูมิธรรมไปอยู่ภูเก็ตก็ไม่ธรรมดาอ่ะ